คุณกับเขามีบุญสัมพันธ์ที่จะเป็นคู่กันหรือเปล่า ใช่คู่แท้ไหม เป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า หรือเป็นคนที่ใช่ของกันและกันหรือเปล่า หากใครที่กำลังอยากจะรู้ว่าคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ เป็นเนื้อคู่ของคุณไหม ความสัมพันธ์ของคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน คลิปนี้เป็นของคุณ คิดถึงเขาคนนั้นของคุณ แล้วเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ Judgment เจ้ากรรมนายเวร ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเป็นคู่แน่นอนนะคะ Ten of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภกันมังกร ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรักที่มั่นคง ความยาวนาน The Chariot รักทางไกล รักออนไลน์ ความรักที่มีระยะทางเป็นตัวกั้นขวางอยู่ หรือความรักที่ต้องตามหากัน Seven of Swords เจ็ดดาบ ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุลกุม ความรักที่อาจจะยังผิดอยู่สำหรับบางคน Queen of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สำหรับชาวราศีธาตุไฟด้วยนะพลังงานนะ Three of Cups ชาวราศีธาตุน้ำขึ้นครบสีธาตุราศีอีกแล้วนะคะ Two of Wands สองไม้เท้า เป็นไพ่ของคนที่มีทัศนคติและความคิดไปในทางเดียวกัน เป็นไพ่ของ partner หุ้นส่วนคู่ชีวิต Page of Swords เป็นไพ่ของความหึงหวงหวาดระแวงวิตกกังวล จับผิด มีพิรุธ High Priestess ความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน บางสิ่งที่อยู่ภายในใจแต่ไม่สามารถที่จะเอ่ยออกมาได้ King of Wands Justice Justice แล้วเป็นไพ่ของความยุติธรรม เป็นไพ่ของสิ่งที่บ่งบอกว่ามันมีอะไรตามเหตุและผลของมัน คุณกับเขาเป็นคู่กัน King ถือไม้เท้าและราชินีถือไม้เท้า นี่บ่งบอกถึงการเป็นคู่กันระหว่างคุณกับเขา คุณทั้งคู่เป็นคู่แท้ต่อกัน เป็นคู่ที่ติดตามกันมาจากอดีตชาติด้วย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นถือว่าเป็นคู่แท้จากอดีตชาติได้ คุณกับเขามีความชัดเจนที่เหมือนกัน ราชินีและคิงถือไม้เท้า ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่บ้างานทั้งคู่ พูดน้อย พูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักแน่นในเรื่องของอ่าเหตุผล ความหนักแน่นจิตใจที่มั่นคงนะคะ แล้วก็แต่คำนึงถึงเหตุผลเป็นใหญ่ สิ่งที่คุณสองคนมีเหมือนกันก็คือ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นทำเพื่อผู้อื่น แต่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองสักเท่าไหร่ คุณมักจะถือสองสิ่งอยู่ในมือเสมอ อย่างหนึ่งคือดอกไม้ดอกทานตะวัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้เท้า ซึ่งต้องเลือกระหว่างงานและความรู้สึกอยู่เสมอ และส่วนใหญ่แล้วราชินีและราชินีและคิงถือไม้เท้ามักจะเลือกทำตามความต้องการของคนอื่นมากกว่าความสุขของตัวเอง ถึงเวลาที่คุณทั้งคู่จะมีความสุขแล้ว Two of Wands เนื้อคู่นั้นได้มาพบเจอกันแล้ว ความรักของคุณนั้นสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลมากๆ แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาบางอย่างก่อน Judgment ด้วยความที่ความรักของคุณครั้งนี้ อาจจะเริ่มต้นด้วยความเจ็บปวดก่อน เจ้ากรรมนายเวร หรือหนี้กรรมเดิมที่ที่ได้เคยเกิดขึ้นได้ตามกลับมาพร้อมกันด้วย ในความสัมพันธ์ของหลายๆคู่ หลายๆคู่เลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มักจะอาจจะดีที่สุดอาจจะเกิดจากหลังจากที่คุณหย่าร้างแล้ว คุณอาจจะพบเจอกันก่อนหน้าที่จะมีการหย่าร้าง บางท่านอาจจะมีปัญหาการรอเพียงแค่การหย่าร้าง หรือการเป็นการเหมือนกันการกระทำผิดลับหลัง บางคู่นะคะ รอให้มีการหย่าร้างก่อน แต่บางคู่ความสัมพันธ์เกิดขึ้นก่อน ในบางคู่อาจจะเป็นลักษณะของการเป็นอีกบ้านหนึ่งหรือเป็นอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือเป็นคนคุย หรือเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาซ้อน เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเคยมีปัญหามา มีปัญหามา แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นถึงเวลานะ ถึงเวลาแล้วที่ว่าปัญหาต่างๆน่าจะหมดไป จากอุปสรรคและปัญหาเดิมนะคะ ที่เต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ความอะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนต่างๆ น่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีสำหรับใครที่กำลังมีคนคุยนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มต้นคุยหรือเพิ่งเริ่มต้นคบกัน ขอให้เช็คให้ดีนะคะ ระหว่างว่าเขากับคนเดิมของเขานั้นได้จบกันหรือยัง กรณีที่เป็นสามีภรรยา ก็ควรให้เขาเลิกลากันก่อนนะคะ หรือว่าสำหรับกรณีที่เป็นแฟนก็ควรให้เลิกลากันก่อนเช่นกัน ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปให้รอสักนิดก่อนนะคะ ให้รอก่อน เมื่อถึงเวลาแล้วค่อยเข้าไป เพราะคู่แท้จริงๆมักจะเจอกันในเวลาที่เหมาะสม จะไม่ใช่เวลาที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่เหมาะสม จะไม่ใช่คนที่ผิดที่ผิดเวลา พลังงานของไพ่บอกมาว่าคุณทั้งคู่เป็นพลังงานที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งใจเร็วนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป สำหรับใครนะคะที่เข้าไปในความสัมพันธ์และมันยังมีปัญหาอยู่ ขอให้คุณมั่นใจนะคะ แล้วก็เดินออกมารอจนถึงวันที่คุณพร้อม อย่าเริ่มต้นความรักของคุณบนน้ำตาของใคร ไม่เช่นนั้นบุญสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อาจจะไม่สมบูรณ์ได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ